สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ขาขึ้นของแพรวพราวแสงทองนะครับ อลังการรับปีใหม่ไปเลยกับแพรวพราวแสงทองเปิดตัวรูปแบบเวทีใหม่นะครับตามคำเรียกร้องนะของปชชนะประชาชน <laughs> วงหมอลำแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้เปิดตัวรูปแบบเวทีใหม่อ่ะเป็นเรื่องของเวทีละ ทีนี้การดู ศิลปินเขาเล่นเนี่ย สำคัญที่สุดเลยคือแสงสีเสียงนะครับแล้วก็เรื่องของรูปแบบเวทีว่ามันจะมั่นคงหรือเปล่ามันจะเบี้ยวมันจะบูดมันจะปูดมันจะปูดขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่ง บางคนเขาก็ สมัยก่อนเนาะใช้ไม้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขามีโครงเหล็กมีอะไรเขา ทันสมัยก็เก่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเตรียมพร้อมสำหรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะขอเถอะนะครับสิ้นปีเนี่ยจนผ่านปีใหม่เนี่ยขอให้แพรวพราวกับสันเจอแต่เรื่องดีๆแล้วก็ขอให้ไม่มีใครมาทำร้ายข้ามปีนะเพราะว่าคนที่มาคอยด่าคอยว่าเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันยังไม่จบภายในปีหน้านะครับที่จะถึงเนี่ย อนุญาตเลยนะครับให้แพรวพราวเนี่ยจัดเต็มเลยแล้วก็พร้อมสนับสนุนเพื่อที่จะตอกย้ำนะครับไอ้พวกที่ทำ เลวทำไม่ดีอะไรแบบนี้ให้กับศิลปินแอดดิวพร้อมแน่นอนนะครับอ่ะโอเคนะครับเวทีใหม่เนี่ยจะยังคงเสิร์ฟความ สนุกสนานแล้วก็อลังการและงานโชว์ที่ บอกได้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของวง การปรับรูปแบบเวทีใหม่เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อให้การแสดงเนี่ยดูมีความขลังและความยิ่งใหญ่และน่าประทับใจยิ่งขึ้นนะครับต้อนรับ ฤดูกาลแห่งการ celebrate นะฮะนั่นก็คือการเฉลิมฉลองนั่นเองแฟนๆและเจ้าภาพพบกับความอลังการของโชว์หมอลำอีสานนะครับหมอลำภาคอีสานเนาะแล้วก็แพรวพราวแสงทองเนี่ยคือเขาก็จะอยู่ใน รูปแบบรูปลักษณ์ ของเวทีที่ตื่นตาตื่นใจกว่าเดิมนะครับหมายถึงว่าเวทีเนี่ยจริงๆก่อนที่เขาจะ โอเคกับเวทีที่ผ่านมานะครับหนึ่งเลยคือเขามีความใส่ใจกับการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะครับแล้วก็แพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ยังเซตเวทีให้ฉากเนี่ย เหมือนกับเป็นนางพญามีปีกมีแสงสีเสียงทุกๆอย่างนะครับฉาก backdrop บันไดนะครับทางขึ้นแล้วก็ลานพื้นด้านล่างนะครับจะทำออกมาแบบดีมากๆนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยความอลังการรับปีใหม่เนี่ยของการเปิดตัวเวทีเนี่ยเอาสำคัญที่สุดเลยคือหัวใจของศิลปิน หัวใจเขายังคงเดิมเวทีใหม่แต่หัวใจ จะไม่เปลี่ยนแน่นอน เพราะไม่เปลี่ยนใจแน่นอนนะ เขารักแฟนคลับยังไงเขาก็รักแบบนั้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงแค่วัตถุนะครับ เปลี่ยนแปลงแค่วัตถุ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ใจของผู้เล่น ผู้แสดง ผู้ที่ entertain คนดูเนี่ยนะมันเข้าไปอยู่ในใจของใครหลายคนแล้ว ฉะนั้นเนี่ยแพรวพราวแสงทองเขาเป็นมืออาชีพ พอที่จะรู้ว่าโอเค เนี่ยแหละคือตัวฉัน ฉันเหมาะกับเวทีนี้มากที่สุด ฉันต้องทำให้ดีที่สุด ฉันต้องเชื่อมั่นตัวเองนะว่าเวทีของฉันเนี่ยคือมันทำให้ทุกคนถูกใจได้ประมาณหนึ่งก็ยังดีนะครับ เพราะว่าทุกคนเขารักนางนะเขาเห็นความตั้งใจ ความขยัน ชอบในการเป็น fighter ของแพรวพราวอ่ะ คือนางเป็นผู้หญิงที่เป็นนักสู้ แล้วเก่งแล้วฉลาดด้วยนะครับ ไหวพริบดีแล้วก็ไวนะ บอกเลยว่าแพรวพราวแสงทองเป็นผู้หญิงที่ไวมากนะ โอเคนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ